รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ นายกฤษณะ เนาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านหนองไทร ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โครงสร้างบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีนายกฤษณะ เนาวงศ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 265 คน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา มีการประชุมภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วย การประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ ผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามแผนงานอย่างมีคุณภาพ มีการนิเทศการสอนแบบ Active Learning สำหรับการจัดการเรียนการสอนของครูเป็นประจำทุกเดือน และมีการวัดผลประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ เช่น การจัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบ ครอบคลุมภาระงานทั้ง 4 กลุ่มงาน และปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งส่งผลให้ครูร้อยละ 100 มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจน และเป็นระบบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุม รวดเร็วต่อการใช้งาน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้วยวงจรคุณภาพ PDCA พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และได้สร้างเครือข่ายชุมชนนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้จัดทำคลิปการสอนให้กับผู้เรียนเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้เรียนมีความสนใจ และกระตุ้นให้อยากรู้อยากเรียน โดยการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี เข้ามาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยสามารถดูผลสัมฤทธิ์จากข้อมูล SAR ทั้งระดับปฐมวัยและระดับขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา มีเครือข่ายผู้ปกครอง ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาพัฒนาทางด้านวิชาการ ด้านอาคารสถานที่ ด้านผู้เรียน รวมทั้งให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ส่งเสริม สนับสนุน ให้คุณครูได้รับการอบรมพัฒนาตนเอง และขยายผลการศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนดีขึ้นในทุกด้าน ตอนที่ 2 ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนโดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของโรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา โดยใช้วิธีการดำเนินการให้บรรลุ 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ประชุม วางแผน เตรียมการ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจทานข้อมูลให้ชัดเจน ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ 4 ติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง ส่งผลให้ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย 80%ส่งผลให้ผู้เรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 3 อ่านออก เขียนได้ เก่งคณิต และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ 80%ส่งผลให้ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อ่านออก เขียนได้ เก่งคณิต วิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ 80%ส่งผลให้ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อ่านออก เขียนได้ เก่งคณิต เก่งวิทยาศาสตร์ เรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ มีการพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน 80%องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา มีผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร ครูผู้สอน และชุมชน ทั้งผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ผลงานที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารสถานศึกษา และผลงานที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน ทำให้ผู้เรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจำนวน 4 รายการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับโล่รางวัลในงานเชิดชูเกียรติโคราช Congratulation Day เด็กโคราชเรียนดีมีความสุข และส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครู ให้ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้การงานอาชีพ ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม คลิปวิดีโอสั้น ปลุกกระแสสื่อสาร สร้างสรรค์ รู้เท่าทัน ต้านยาเสพติด ชื่อคลิป เด็กยุคใหม่รู้ภัยต้านยาเสพติด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 ได้รับรางวัล เสมาปปส ประเภท ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ประจำปีการศึกษา 2566 และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรระดับดีเด่นประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 เป็นผลงานเชิงประจักษ์ และสร้างความเชื่อมั่นในการบริหารงานต่อผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน ปฏิบัติตนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป